สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับผมวันนี้พามาบ้านอาหลวงเล็กนะครับหมู่สองบางหมาน แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมกำลังปรับปรุงเรื่องสวนของตาทวดอยู่ทำสวนตาทวดไม่ใช่สวนพ่อเฒ่านี่เกินเลยจากพ่อเฒ่าไป
ครับผม
เป็นสวนตาทวดมีทุกอย่างครับมีขนุน
มี มีอะไรบ้างครับอยู่ข้างๆต้นอะไรครับต้นต้น
มีมีต้นจำปา มีต้นขนุน มีต้น มะนาวแล้วก็กล้วย แล้วก็พวกลองกองมั่งมีบ่อบ่อปลา แต่ว่าเริ่มร้างแล้วมีมีบ่อปลาเดี๋ยวจะพัฒนาใหม่
อ๋อ วันนี้วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ก็เริ่มตัดหญ้าให้มันแต่งสวนให้โล่ง
ลองลองลอง ลองเดินเดินพาไปดูหน่อยครับว่ามีมีอะไรบ้าง
อ่า นั่น
ในสวนพ่อเฒ่า
เนี่ยอย่างต้นจำปาก็เพิ่งได้ลงมาปลูกไม่กี่วันดีเนี่ยประมาณสัก สองเดือน มันก็เป็นอายุที่โตขึ้นมาเร็วจริงๆอ่าจำปาทอง
จำปาทองนะครับ
แล้วก็มะนาวนี่เป็น เป็นต้นตำรับนี่มีลูก ถ่ายมาติดไหม
มีลูกด้วยมะนาว
มีลูกเริ่มออกแล้วนี่มา
นี่มะนาวพันธุ์อะไรครับ
มาจากบางบอนที่พุนพินอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานี้
โอ ครับ
แล้วก็กล้วยนี่กล้วยกล้วย
กล้วยโอ้กล้วยกล้วยครับกล้วยกล้วย
นี่กล้วยเล็บมือนาง ของพันหลังสวนของดีจากเมืองหลังสวน
อ๋อนี่ของของชุมพรเลยครับนี่
ของของชุมพร
ต้นมันจะออกสีแดงๆนะครับต้นต้นออกสีแดง
อ่า นั่นแหละ เขาจะให้มาเป็นเป็นพื้นฐานใช้เป็นนั่น
ๆหน่อ หน่อสวยมากเลยนะครับ
นั่นอันนี้ก็พวกไอ้
จำปาจำปา
จำปา แล้วทางโน้นก็เป็นต้นต้นลองกอง ลองกองก็เริ่มจะ
ลองกองต้นนี้ไม่ได้ว่าปีละประมาณสิบห้าแข่ง
ออกดอก อ่า ต้นนี้เนี่ย เคยได้เยอะต้นนี้
<laughs> อ๋อ
กินกันหูดับตับไหม้ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เริ่มเริ่มออกออกออกดอกแล้วนะครับ
อืมเริ่มออกดอกออกช่อเนี่ย
ลองกองครับลองกอง นี่
แล้วนี่ในบ่อปลานี่ก็เป็นลูกมะเดื่อ
ครับลูกเดือยปล้องถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกว่าลูกเดือยปล้อง
มะเดื่อปลา ดอก มะเดื่อป้องเนี่ยมะเดื่อป้อง
ใบมันเราใช้ลูดไหลครับ
แล้วทางโน้นก็เป็นภูเขา หลังเขา
อ๋อบรรยากาศนะครับ
เขาเรียกเขาหลักเนี่ยเขาหลัก
เขาหลัก
นักท่องเที่ยวถ้ามีจังหวะอะไร
นะครับ
ให้เลยโควิดก็มาได้
ครับ
อ่า ไอ้นี่สุนัขสองตัวเนี่ยสุนัขติดตาม
ตอนนี้หมาหมาครับ มือมือปืนมือปืน
นี่เนี่ยมือปืน ไม่รับจ้างแต่ก็เหมือนรับจ้างอ่ะ
<laughs> โอ้
ติดหน้าตามทางไป
ข้าง ข้างบนนี่มีตะไคร้ด้วยนะครับ
มีตะไคร้มีกล้วยนะกล้วยหอมกล้วยมะละกอ
อ๋อตะ
อ่า
ตะไคร้นี่สวยมากเลยครับสวยสวยมาก
ได้ เอา ได้นะ จึงหลอกเว้ยอะไรดิ
เมื่อก่อนผมเคยรีวิวแล้วนะครับแต่ว่าอีกแปลงหนึ่งอันนี้แปลงข้างๆบ้านนะครับ ก็ทำผักสวนครัว
ด้วยนะ
นะครับสวนมะเฒ่าสวนมะเฒ่า
อืม สวนพ่อเฒ่าสวนตาทวดอ่ะ
นะครับก็ อยู่ข้างๆบ้านนะครับมีหลายๆอย่าง
อืม
ข้างบนก็จะเป็นพวกกล้วย นะครับ เล็บมือ กล้วยหอมก็มีฮะ
อ่า
กล้วยหอม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับหลังจากที่ตัดหญ้าแล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็
ครับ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 อ่า เดี๋ยวมาแม่
อาหลวงเล็กนะครับ ก็ตัดหญ้าเหมือนเดิม
พี่ชายกินน้ำนี่อยากกินแก
ครับผม
มันหมดเลย
ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ